Da da da. Da da da. Da.
มาต่อกับเกมเดิม อันนี้เคลียร์ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวไอ้ไล่กันนะค่อยไปเล่นมาเล่นนี่กัน The Die House บ้านแห่งความตาย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าว ยังไม่ให้ยิง
I'm Mr. King Dice. I'm the gamest in the land. I never play nice.
จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลงเนี่ย แป๊บเดียวไม่น่าติด ตึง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 เจอลุง แล้วก็ คุยกัน แล้วก็คุณลุงก็แนะนำอะไรบางอย่าง แต่ผมไม่ได้อ่าน ก็เลยไม่รู้เรื่อง โอ้ ด่านใหม่ แล้วเรากลับได้ไหม ยังกลับได้ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห เด็กแว้นฮะ โอ้ simple ก่อนนะ เรายังไม่อยากเล่นแบบ singular เฮ้ย อ๋อ อลาดิน อลาดิน อันนี้อะไร จินนี่ใช่ไหม เฮ้ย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  อ๋อ มีดเป็นสีชมพูไปนึง เดี๋ยวผมต้อง parry อะ ผมจะลองเก็บไพ่ไว้เยอะๆ อุ้ย ยาก ยากอยู่ มันมีแต่เครื่องบินวะ โอ้ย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  ยิงไปก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ถ้าเกิดไพ่เต็มแล้วก็สามารถใช้ทำให้ตายได้ คุณจ้าบได้บอกมา นี่ อุ๊ย ใช้ได้จริง อ้าว อุ้ย ต้องยิงหน้า เลือดเหลือหนึ่ง ให้พีเหลือหนึ่ง โอ้ย เอาใหม่ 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 หัวเราะ หัวเราะ โอเค ด้านบน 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 อุ้ย อุ้ย เกือบไม่ทัน ทำไมมันไวขึ้นวะ โอ้ย ไวเกิน จะรีบไปไหนฮะ อันนี้บอกตัวเอง อุ้ย โอ้ยส่งผีไปด้วย อุ้ย โอ้ย โอ้โหทำไมมันไกลอย่างนี้เนี่ย มันไม่โดนอ่ะต้องยิงหน้ามันอย่างเดียว แน่ๆไอ้ตาเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้ยไปแล้ว แต่ยังไม่จบนะ โหเลือดเหลือหนึ่งด้วยนะ โอ้ย เฮ้ยโอ้ลืมดูไอ้หมวก อันเนี้ยมันล็อกเป้าอ่ะโอ้กระสุนก็ไวด้วย โอ้ย เนี่ยมันจะถึงแล้วโอ้ มันจะถึงแล้วเนี่ย มาผมเก็บไพ่ห้าอันนี้เพื่อ ไอตัวนี่โดยเฉพาะเลย มา โอ้ย หมวก โอ้ยอยู่ใกล้ปืนขนาดนี้แม่งใครมันจะไปโดนใครมันจะไม่โดนวะ หมวก ผมรำคาญหมวกอะ เย่ ข้ามได้ละ เกือบตายเลยนะ อุ้ยบี กว่าจะชนะมัน โอ้ยผ่านแล้ว บอกเลยยาก แทบจะร้องไห้ ยังมีให้เล่น มันเลยเกมไม่จะจบ
Here's a real high-class bout. It's on.
เฮ้ยอะไรวะ จะชนก็ชนเลยเหรอ งง อะไรวะ โดดเหรอ คือยังไงอะ
A brawl is surely brewing. Here goes.
ตัวตลก ยิงเป็ดแล้วเพื่ออะไร ยังไงอะ
Here's a real high-class bout. And begin!
ผมว่าผมต้องไปซื้อของแล้วแหละ ตังเอามาจากไหนล่ะ ตังมี0 บาท เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาเงินจาก ร้านแอนกันแป๊บนึงนะฮะ ไปเก็บเงินมาไม่ได้สักบาท ไปเก็บเพื่ออะไร เล่นก็ยากเลย อันนี้อะไร
Good day for a swell battle.
โอ้ย
Now go!
เอา โอ้ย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  มันก็ดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ กวนละ มันเริ่มกวนละ โอ้โห ไอ้สามเหลี่ยม
Good day for a swell battle. You're up.
เอ้า ในไอ้ด่านใหม่มันก็เงี้ย มันชอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำให้เราไม่รู้อะ ลำบากลำบาก โอ้ย โอเค ผมขอตัดคลิปเพียงนี้ก่อนนะ คือผมเหนื่อยกับไอ้จินนี่เมื่อกี้มาก ไม่มีอารมณ์เล่นละ ค่อยมาต่อ part หน้าครับผม บ๊ายบาย